เนเวอร์บีไฮและน้องพลอย ที่โค้งไปสาม อุดี้ยังเป็นตัวนำคำสัญญาเป็นตัวที่สองเนเวอร์บีไฮที่สามถัดไปเป็นน้องพลอย อุดี้ยังเป็นตัวนำคำสัญญาเป็นตัวที่สองเนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นน้องพลอย ที่ป้ายสีบอกทางตรงอุดี้ยังเป็นตัวนำคำสัญญาเป็นตัวที่สองเนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นน้องพลอย ที่ป้ายเก้าอูดี้ยังเป็นตัวนำ อูดี้ยังเป็นตัวนำเนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สองคำสัญญาเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นน้องพลอยอูดี้ยังเป็นตัวนำ ผลการแข่งเที่ยวที่หนึ่ง อูดี้หมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสองจุดสามหนึ่งวินาที น้องพลอยหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดเจ็ดสี่วินาที ผลการแข่งเที่ยวที่หนึ่ง อูดี้หมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสองจุดสามหนึ่งวินาที น้องพลอยหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดเจ็ดสี่วินาที